สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบเจ็ด เวลาตีสองสี่สิบห้า พอร์ตสมัธจะพบกับมิลวอลนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลีกวันอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลาตีสองสี่สิบห้า ปีเตอร์โบโลจะพบวีแกน ชาตันจะพบบริสตอลโรเวอร์ วีคอมจะพบกับบาร์นสลีย์ ลินคอนจะพบแบล็กพูล ลอเทแฮมจะพบเคมบริดจ์ แมนฟิลด์จะพบคอรีเทา โบตันจะพบกับนอร์แฮมตัน เอสเซเตอร์จะพบเลตันโอเรียน เล็กแฮมจะพบสตีฟเนต สต็อกพอร์ตจะพบชิลสบิลลี่ เบอร์ตันอัลเบียนจะพบเรดดิ้ง และเวลาตีสามฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบเบอร์มิงแฮม และโปรแกรมฟุตบอลลีกทูอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลาตีสองสี่สิบห้า ซันฟอร์ดจะพบนิวพอร์ตเคาน์ตี้ ครูจะพบกับ เอ เอฟ ซี วินเบอร์ดัน แอคลินตันจะพบเชลแนม แบรดฟอร์ดจะพบมอร์แคม กรินสบี้ทาวจะพบจิลลิงแฮม เชสเตอร์ฟิลด์จะพบบรอมลีย์ ฟลีวูดทาวจะพบวันซอร์ มินตันกินดอนจะพบฮาโลเกนทาว สวินดอนจะพบทาเมียน โคเชสเตอร์จะพบพอร์ตเวล และนอร์ทเคาน์ตี้จะพบคาไลนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ